สรุปผลการดำเนินงานด้านองค์กรคุณธรรม ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอตะโหมด นำโดยนางฉัตราพรเองชวน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอตะโหมด กศน.อำเภอตะโหมด มีการดำเนินงานด้านองค์กรคุณธรรม 4 ประการได้แก่ พอเพียง มีวินัย สุจริต และจิตอาสา โดยมีการประชุมบุคลากร เพื่อกำหนดเป้าหมายปัญหาที่อยากแก้ คือ การรักษาความสะอาด และการตรงต่อเวลา ความดีที่อยากทำ คือ การมีจิตอาสา โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ สร้างวินัยให้บุคลากร โดยการเคารพธงชาติหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ และท่องค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในทุกเช้าวันจันทร์ ในการประชุมประจำเดือน บุคลากรร่วมถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และมีการติดตามผลการดำเนินงานด้านองค์กรคุณธรรม กศน.อำเภอตะโหมด ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน.โดยแยกจัดในแต่ละพื้นที่ มีนักศึกษาร่วมกิจกรรมจำนวน 120 คน เพื่อปลูกจิตสำนึก การมีคุณธรรมจริยธรรม เข้าใจหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ตลอดจนได้รับการพัฒนาจิตใจ และพัฒนาตนเองให้มีจิตสาธารณะ เกิดความสำนึกร่วมในการรักสังคม สร้างสังคมคุณธรรมและสมานฉันท์ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี สร้างประโยชน์ให้แก่ครอบครัวและประเทศชาติ สร้างจิตสำนึกในการทำความดี รู้จักการให้ การเสียสละ และการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมกัน